สวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับวันนี้มันจะพาพี่พี่เพื่อนน้องน้องท่านมาดูเหรียญสิบบาทที่ีราคาสูงอีกปีพศนึงนะครับท่านผมได้มานานแล้วนะครับท่านสำหรับปีพศนี้นะครับขอให้พี่พี่เพื่อนน้องท่านติดตามดูไปเรื่อยๆเลยนะครับสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านครับกับผมแพรเต๋นานาม คนเก็บเหรียญน,นะครับจะขอพาท่านมาดูเหรียญสิบบาทกงพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชก,กาลที่เก้าของเราเนี่ยแหละครับท่านสำหรับเหรียญสิบบาทเดนนี้นะครับท่านได้มาตั้งนานแล้วนะครับท่านเป็นเหรียญที่สวยงามประการนะครับท่านแต่เสียอย่างเดียวคือเหรียญน,นี้ยังไม่ไทำกันลังนะครับท่านลักษณะของเหรียญเป็นเน้นแบบสองสีตัวติดนะครับท่านจิวเปอรอนี่ก็อยู่ด้านนอกส่นในกระสีทองเรองล้วนนะครับนี่สวยงามประการนะครับดูี่ มันมีอะไรบุบระยบียอะไรมากมายเลยนะครับท่านถ้าใครมีอยู่นะครับนี่ระวังตัวให้ดีนะครับนักสะสมจะเข้าไปหาท่านแน่นอนครับลองดูนะครับว่าแต่เชื่อไม่เชื่ออันนี้ผมไม่รู้ครับแต่สหรับผมเคยเจอมาแล้วครับพอเขาผมประกาศออกไปว่าผมมีนั่นแหละครับเขาติดต่อมายับเลยแล้วก็มาหาผมถึงมาห้องเลยก็มีครับครับนี่ครับมาดูขอบเฟืองครับเดี๋ยวนี้เป็นไงบ้างครับนี่เหลียกขอบเฟืองครับโอ้โหก็โอเคอยู่นะครับนี่สวยงามจริงครับนี่เดี๋ยวนี้ครับอืมสุดยอดจริงเนะครับเนี่ยสุดยอดครับ มาดูด้านหลังครับเป็นปีพศเลยนะครับท่านนี่ครับมาดูด้านหลังเลยนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับประเทศไทยครับอักษรบิวสามตัวที่กันอยู่ตัวนี้สีห่างออกมาทีหนึ่งขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตานะครับท่านกค้ชท้องฝันห้าร้อยสี่สิบสี่ครับท่านโอ้โหครับเป็นเหรียญที่ติดดูหนึ่งในสิบอันดับที่หายากทีสุด้วยนะครับเนี่ยอันดับที่เท่าไรเอยเดี๋ยวผมดูคู่มือแป๊บหนึ่งครับท่านอันดับที่แปดครับท่านอันดับที่แปดนะครับเนี่ย สำหรับปี2544นี้นะครับเนี่ยสุดยอดเลยครับท่าต้นตัวกลางคือวัดตานีลุนลาบลาลามตามลุมายอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วก็ล่างสุดสิบบาทไทยแล้วก็สิบบาทอะไริีินครับสำหรับปีพศ2544นี้นะครับท่านจำวามกว้างของ,งเรียงอยู่ที่26มิลลิเมตรน้ำหนัก8.5กรัมนะครับท่านจำนวนการผลิตนะครับอยู่ที่2ล้าน60,000เหรียญน,นะครับท่าน2ล้าน60,000เหรียญเท่าน,นั้นเองนะครับท่านแม้ดับยูซีนั้นก็ล์ฟอยู่ที่เดียวละ200อีก สองร้อยที่ไหนครับไม่ใช่ครับห้าร้อยบาทครับท่านพูดผิดเฉยเลยห้าร้อยบาทนะครับท่านเห็นเลขห้าเป็นเลขสองเฉยเลยครับผมเนี่ยห้าร้อยบาทนะครับสําหรับเดีอนนี้ครับสุนันทผ่านกระช้ยน้ำตูที่เดือนละหนึ่งร้อยถึงสองร้อยบาทเลยนะครับสุดท้ายแล้วโอหกให้พี่พีุ่งเกิดน้องๆคท่านโชคดีมีคนจุกทุกเท่าเลยนะครับท่านจบลิปเรียบร้อยแล้วนะครับ